สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาแชร์เมนูชาเขียวปั่นกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะใส่ผงชา 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ผงชา 2 ช้อนโต๊ะ แล้วเราก็จะกดน้ำร้อนนะคะ 100 ml แล้วเราก็จะตวงชานะคะ เทสลับไปสลับมาอย่างนี้นะคะ ให้ได้ประมาณ 8 รอบ ค่ะตอนนี้เราก็ได้น้ำชา 100 ml นะคะ 100 ml ค่ะเราก็ได้น้ำชา 100 ml แล้วนะคะ แล้วเราก็จะเติมน้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลทรายลงไป 2 ช้อนโต๊ะแล้วนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่นมข้นจืดนะคะ 30 ml นะคะ นมข้นจืด 30 ml คนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นก็จะเติมนมข้นหวานอีก 30 ml นะคะ นมข้นหวาน 30 ml สูตรนี้จะเป็นสูตรแก้ว 22 ออนซ์นะคะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะเติมครีมเทียมด้วยนะคะ 2 ช้อนโต๊ะ ครีมเทียม ครีมเทียมจะเป็นก้อนนิดนึงนะคะ คนให้มันแตกตัวนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้น้ำชาเขียว 200 ml นะคะสำหรับพร้อมปั่น แล้วเราก็จะเอาน้ำชาเขียวไปปั่นกันนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเทใส่แก้วกันนะคะ
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free.
จากนั้นเติมฟองลงให้เต็มเลยค่ะ
I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down.